ฉะนั้นวันนี้ทุกคนเอาใจมารวมไว้ที่พระองค์นี้ให้ได้ ถึงไงเป็นไงหลวงปู่ต้องทำให้เสร็จในชีวิตของหลวงปู่ ไม่คนอื่นไม่จะมายุ่งกับมัน ให้คนอื่นมาชุบมือเปิบเลย ให้ทุกข์ก็ขอให้หลวงปู่ทุกข์คนเดียว เป็นไงก็ขอให้หลวงปู่เป็นคนเดียว พระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปใหญ่ ว่าไม่ใช่จะสร้างอะไรง่ายๆนะ ดีไม่ดีเอาชีวิตก็อย่างบ้านม่วงนี่ยังลอยอยู่เนี่ย ยังนอนในโลงศพอยู่เลย เราไปเห็นนะหลวงปู่ไปห้าหนนะ เอ๊ะเราจะอย่างนี้ไหมเนาะ แล้วจะมานอนอยู่ในโลงแก้วอย่างนี้เนาะ ไปเห็นเขาละ ฉะนั้นเทวดามาถามปัญหาหลวงปู่ ท่านจะเอาเสร็จก่อนตายหรือตายก่อนเสร็จ แปลกเหมือนกันนะ หลวงปู่นั่งสวดปฐมโมกข์อยู่เนี่ย ท่านจะออกมาเป็นเงาผ่านของหลวงปู่ทุกวันทุกวัน หลวงปู่สวดมาตั้งแต่ตลอดพรรษาเนี่ย จะเป็นอยู่งั้น ก็มาถามปัญหา ท่านจะตายก่อนเสร็จหรือเสร็จก่อนตาย หลวงปู่ก็เลยตอบว่า ให้เสร็จก่อนตายนะ เขาก็เลยสาธุกัน เมื่อเป็นอย่างนั้นหลวงปู่ก็ขออธิษฐานเสียงขึ้นมา อธิษฐานขอให้มีกำลังขึ้นมา อธิษฐานขอให้สติปัญญากลับขึ้นมา อย่าเป็นอย่างนี้อยู่ไม่ได้ทำไม่ได้ ฉะนั้นปัญญาหลวงปู่ก็เกิดขึ้นมา เสียงก็เกิดขึ้นมา สวดปฏิโมกข์หลวงปู่เหมือนกับคนหนุ่มนะ เมื่อคืนนี้ก็สวดที่นี่ก็46 นาทีก็เป็นปกติธรรมดา เสียงกับแต่ว่าถ้าหลวงปู่เห็นญาติโยมมากๆเนี่ยเสียงนี่ขึ้นมานะ เสียงไม่แหบไม่เสียงจะเพราะดีไปฟังแล้วก็นั่นดีนะ ถูกอักขระทันกรทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดเลยนะ เหมือนกับคนอายุ 20-30 ปีเนี่ย เสียงของหลวงปู่นะเวลากลับขึ้นมาหมดแล้ว ฉะนั้นพระองค์นี้ต้องเสร็จในชีวิตของหลวงปู่ เสร็จในปี 2565 66 ฉลอง ให้อาจารย์ยันนี่เป็นอุปัชฌาย์ และช่วยกันหน่อยสนับสนุนเป็นคนบวชนี่นะ บวชให้หลวงปู่ทุกคนละ7 วันเดี๋ยวมาวัดนี้ สร้างขึ้นมาจะไม่มีขายมาขายธูปขายเทียนนะ กราบมาให้หลวงปู่อยากจะเห็นนะเห็นทุกคนนั่งขาวเมือกเนี่ยนั่งภาวนาเนี่ย จะเอาครูบาอาจารย์มาสอนวิปัสสนาให้พ้นทุกข์ เพราะเรานี่มาเกิดเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบแล้วขาดอะไรล่ะ ทางเข้าสู่ขาดเลยคือการปฏิบัติเท่านั้นแหละ อย่าไปว่าโอ้ยแก่แล้วแล้วไม่มีบุญวาสนาอย่าไปว่า วาสนาก็ทำเอาเนี่ย ให้รีบเร่งว่าทุกขอให้ทุกชาตินี้ชาติเดียวอย่ามาทุกทุกซ้ำซ้ำซากซากอย่างเงี้ยทุกไม่มีจบสิ้นไปแล้ว ให้ทุกชาตินี้ชาติเดียวนะเอาอย่างนั้นของหลวงปู่เป็นอย่างนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาให้มันตายดูนะเราจะไม่เผาเลยว่างั้นท่านว่างั้นนะ เราก็ขึ้นเหิมเรื่องเหิมขึ้นมาเลย ขอให้ตายจะตายกันในพระพุทธศาสนานี่เลย ตายในความเพียรนี่นะ ครั้งพุทธกาลองค์เนี่ยเดินจงกรม ฝ่าเท้าแตก เอาหัวเข่าเดินหัวเข่าแตกเนี่ยดูสิ บางองค์ก็เถิดลึกตาจนเดินจนตาแตกเหมือนกัน ท่านไม่นอนนะจนตาแตกตาแตกได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะดูที่ท่านบำเพ็ญมาเราเอาคนอย่างนี้มาเป็นครูของเราเอามาเป็นอาจารย์ของเราเอามาเป็นแบบอย่างของเรา อย่างนั้นพระองค์เรบาลเราก็เอามาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา เพราะท่านฆ่าคนทั้ง999คนท่านทำไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์เหรอเรานี่ไม่เคยฆ่าใครเลยเนี่ย ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เพราะพระองค์มาฆ่าคนทั้ง999คนท่านยังได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาให้เราได้กราบได้ไหว้ได้มาลงให้เราได้ดำเนินตามเนี่ยเอาอย่างนั้นมาเป็นครูของเรา คนชั่วเราก็เป็นครูคนดีก็มาเป็นครู ทุกทั้งหลายเป็นหินรับสติปัญญาของเรา นี่ของหลวงปู่เห็นเป็นอย่างนั้นนะ ทุกนี่เป็นของดีนะไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะ ดีแต่ไม่ดีนะมันทำให้อินทรีย์ของเราแก่กล้าปัญญาของเราแก่กล้าสติปัญญาเราแก่กล้าขึ้นมาหมดเพราะอาศัยทุกตัวนี้ ถ้าไม่มีทุกตัวนี้จะไปอะไรใช่ทุกตัวนี้เนี่ยเป็นหินรับสติปัญญาแล้วทีเนี้ย แต่ก่อนเราเห็นทุกตัวนี้มันทุกข์นะแต่ทุกวันนี้หลวงปู่เห็นเป็นหินรับสติปัญญาพอสติจะพอก็ต้องอาศัยทุกตัวนี้ปัญญาจะพอก็ต้องอาศัยทุกตัวนี้ความอดทนก็ต้องอาศัยทุกตัวนี้นะ ขันติตัวนี้ความอดทนนี้เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในพระศาสนา อะไรก็กลัวกิเลสทั้งหลายกิเลสทั้งหลายกลัวกลัวกลัวความทุกข์ตัวนี้กลัวกลัวกลัวความอดตัวนี้ อดมึงเนี่ยนั่งหมดคืนสว่างนี่มันเป็นยังไง ลองนั่งดูทีนะลองเดินดูลองนอนดู ลองยืนดูเนี่ยอะไรบททั้งสี่เนี่ยลองเดินเนี่ยมันจะทุกข์ขนาดไหนเนี่ยมัน ทุกข์จนไม่มีที่จะอยู่ในร่างกายเนี่ย เป็นฟืนเป็นไฟไปหมดเลย เหมือนกับเรานี่ เอาดาบไปนั่งเตาอังโล่เลย ฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ขาเปื่อยตุ้มมองตรงตาตุ่มนี่เปื่อยเลย ดากแตกโตแตกไปหมดเลย สลบเลยนะจะบอกให้ ครูบาอาจารย์บำเพ็ญมาสลบนะ หรือว่า สลบไปทั้งสองหนนะหลวงปู่ จน ขี้เยี่ยวแตกไปเลยพงใส่ผ้าไม่รู้สึกตัวเลย จนพระเณรจะหามไปโรงพยาบาล แต่หลวงปู่รู้ตัวของหลวงปู่อยู่ ครั้งสุดท้ายนี่คือที่ไปโรงพยาบาลที่สร้างพระเนี่ย ไปสลบอยู่ที่รามาเนี่ย19 วัน 19 คืนนะ เกือบไปเหมือนกันนะ หมอปิยานุชจึงว่า 40,000 คนเหลือ2 องค์กัน ท่านว่านะ จะมาผ่าตัดหลวงปู่หลวงไม่ตัด จะมาผ่าตรงนั้นจะมาแตะต้องหลวงปู่ไม่ให้แตะต้อง จะไปแตะต้องได้พระธรรมเตือนกันมาถ้าผ่าไม่ได้ตายวันนั้น ถ้าไม่ผ่าไม่ตายเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องเชื่อพระธรรม อย่าไปเชื่ออะไรเชื่อกรรมเชื่อเวรของพวกเรา อย่าไปเชื่ออย่างอื่น อย่าไปเชื่อนะอย่าไม่ตายหรอกไม่ถึงข่าวนะ กรรมมันมีทุกคนนี่มันมีกำหนดของมันอยู่ คนนั้นตายโลกนั้นคนนั้นตายโลกนี่มันมีกำหนดของมันมีตั้งแต่วันเกิดขึ้นมาเลย อายุเท่านั้นอายุเท่านี้มันมีอยู่อย่างนั้นนะขอให้เดินไปถึงบุพเพนะมันจะรู้ของมันเองนะตายเวลาเท่านั้นตายโลกนั้นตายอยู่เวลานั้นจะรู้อย่างนั้นชัดเจนอย่างนั้นขอให้ทุกคนที่รู้หมดเพราะมันมีอยู่ก็นั่น พวกเราไม่ทำมันก็เลยไม่มีก็เลยไม่เห็น ธรรมะพระพุทธเจ้าเปิดโล่งอยู่งั้นเลย สว่างอยู่งั้นนะ ไม่ปิดไม่บิดไม่บังเลยพระพุทธเจ้าสอนคนผู้ที่พ้นทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ผู้มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยมันเป็นเงินพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น ฉะนั้นพวกเราวันนี้ มารวมกันนี่ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ทำอะไรสมความปรารถนา มากราบพระองค์นี้อย่ากลับมือเปล่า ให้อธิษฐานเอานะ ฉะนั้นหลวงปู่จะให้พรนะ ตั้งใจรับพรนะ อาหังขมามิตุมเหหิขมิตบัง
ขมามะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจตุเพปปันติวาปัชชาโสนัปปปันตติโสมังโรกังปภาจติปภามุตุปจันติมาอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง
สาธุพันเต เอาพวกเขากราบ